สวัสดีครับ ผมอั๋นนะครับที่ปรึกษาการขายรถฟอร์ดนะครับจากฟอร์ดพระประแดงนะครับวันนี้อั๋นจะมารีวิวคันนี้กันนะครับกระบะ 4 ประตูนะครับที่ขายดีที่สุดของเรานะครับรุ่น XLT นะครับราคาของเจ้าคันนี้นะครับอยู่ที่ 934,000 บาทนะครับจะเป็นรุ่นเกียร์ออโต้นะครับแล้วเราก็จะมีรุ่นเกียร์ธรรมดาด้วยนะครับราคา 889,000 บาท หน้าตาเหมือนกันทุกอย่างแตกต่างกันเพียงแค่ระบบของเกียร์เท่านั้นเองนะครับเป็น 6 เกียร์นะครับเป็นแบบ 6 สปีดเหมือนกันด้วยนะครับขนาดมิตินะครับและก็สีต่างๆของตัวรถนะครับเหมือนกันหมดมีให้เลือกเหมือนกันเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเจ้าคันนี้นะครับ XLT ของเรานะครับ4ประตูคันนี้มีการตกแต่งอะไรกันบ้างนะครับเริ่มจากในส่วนของด้านหน้านี้เลยนะครับเราได้มีการเปลี่ยนในส่วนของกระจังหน้านะครับเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะครับตัวนี้เป็นฟอนต์ตัวอักษร FORD นะครับตัวนี้เป็นแบบฟอนต์ตัวอักษรสีดำนะครับด้านบนนะครับเราก็จะมีในส่วนของไฟ LED นะครับแบบสีขาวให้ 3 จุดด้วยกันนะครับ เนี่ยครับแบบตามที่ท่านผู้ชมเห็นในคลิปนี้เลยนะครับในส่วนของด้านหน้าตัวนี้นะครับ ของเราก็จะมีในส่วนของร่องนะครับตัวนี้นะครับเพื่อที่ว่าเวลาเราขับขี่นะครับลมก็จะเข้าที่ด้านหน้าแล้วก็กระจายออกที่ด้านข้างนะครับเพื่อเป็นการระบายความร้อนอย่างหนึ่งด้วยนะครับ จุดต่อมานะครับด้านล่างนะครับตัวนี้เราก็มีห่วงลากจูงให้ 1 จุดนะครับตัวนี้นะครับในส่วนของกันชนหน้าก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับคันนี้สีเทานะครับแต่ละสีของ XLT ไม่มีเพิ่มเงินเลยนะครับจะมีให้ลูกค้าเลือก 5 สีด้วยกันนะครับจุดต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของไฟหน้านะครับตัวนี้ไฟหน้าของเรานะครับก็จะเป็นไฟหน้าแบบ LED มาให้แล้วนะครับตัวนี้นะครับพร้อมโคมแบบ Multi Reflector นะครับตัวนี้ก็จะมีคำว่า Ford LED นะครับไฟ LED ของเรานะครับมาพร้อมกับในส่วนของเส้น Daytime นะครับที่เป็นเส้นตัว C นะครับเส้น C clamp ตัวนี้นะครับก็จะได้ในเรื่องของ ความสวยงามของไฟหน้านะครับแล้วก็สามารถใช้งานจริงได้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับก็เพิ่มมิตินะครับความสวยงามของตัวรถมาพร้อมกับในส่วนของนะครับตัวนี้นะครับคิ้วไฟหน้านะครับตัวนี้ครอบไฟหน้าของเรานะครับตัวนี้ก็เป็นแบบสีดำล้วนนะครับตัวนี้ด้านล่างก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับตัวนี้ไฟตัดหมอกก็ยังเป็นแบบสีส้มอยู่นะครับสำหรับตัวเฉดสีของไฟนะครับมาพร้อมกับในส่วนของครอบนะครับตัวนี้ที่เป็นแบบสีโครเมียมนะครับครอบของไฟตัดหมอกนะครับจุดต่อมานะครับ ด้านบนนะครับตัวนี้ฝากระโปรงของเราเป็นแบบเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับก็จะไม่ได้แบบราบเรียบนะครับเป็นแบบเหมือนกับรุ่นเก่าโมเดลเก่าของเรานะครับตัวนี้นะครับฝากระโปรงของเราก็จะมีมิติด้วยนะครับจุดต่อมานะครับด้านข้างนะครับในส่วนของแก้มรถของเรานะครับตัวนี้นะครับแก้มด้านข้างของเรานะครับเราได้มีการติดในส่วนของคิ้วล้อนะครับขนาด6นิ้วนะครับตัวนี้มาพร้อมกับหมุดด้วยเป็นแบบหมุดสีเงินนะครับตัวนี้เราหมุดของเรานะครับเป็นหมุดหลอกนะครับไม่ได้เจาะกับตัวรถแต่อย่างใดนะครับ ตัวของคิ้วล้อเรานะครับเรายึดน็อตด้านข้างนะครับ ตัวนี้นะครับไม่ได้เจาะกับตัวรถนะครับพร้อมกับยิงซิลิโคนนะครับเก็บงานเรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับก็ช่วยเพิ่มนะครับมิตินะครับของตัวรถนะครับทำให้รถเราดูออฟโรดขึ้นนะครับแล้วก็มาพร้อมกับในส่วนของล้อแม็กนี่เลยนะครับตัวนี้เป็นล้อแม็กนะครับลายมาเวลสีดำล้วนนะครับเป็นขอบ 18 นะครับตัวนี้เป็นของ Oasis นะครับมาพร้อมกับในส่วนของยางนะครับตัวนี้เป็นยาง Monster นะครับ AT3 นะครับสเปคยางนะครับตัวนี้นะครับอยู่ที่265นะครับทับ60 R18 นะครับตัวนี้นะครับ ก็ได้ในเรื่องของความสวยงามนะครับก็จะเต็มซุ้มเลยนะครับ จุดต่อมาด้านข้างนะครับตัวนี้ก็จะบอกว่าเครื่องยนต์ของเรานะครับเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนะครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับ XLT ของเราเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตรนะครับ170 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะครับเป็นซิงเกิลเทอร์โบหรือเทอร์โบเดี่ยวนั่นเองนะครับ กระจกมองข้างของเราตัวนี้นะครับกระจกก็จะเป็นเฉดสีเดียวกับตัวรถนะครับคันนี้สีเทากระจกมองข้างก็จะเป็นแบบสีเทามาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกด้านข้างให้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวกระจกเขาสามารถปรับเลนแบบไฟฟ้าได้แล้วก็พับเก็บแบบไฟฟ้าได้นะครับหรือเรากดล็อกรถนะครับ กระจกก็สามารถพับได้เราสามารถตั้งค่าได้ด้วยเหมือนกันนะครับมาในส่วนของรองเบ้ามือจับตัวนี้นะครับเราก็จะมีในส่วนของ Smart Keyless มาให้แล้วสามารถล็อกรถคลายล็อกรถเพียงแค่ปลายนิ้วนะครับตัวนี้นะครับล็อกรถนะครับคลายล็อกรถนะครับแค่มือล้วงลงไปเนี่ยก็จะเป็นคลายล็อกรถแล้วนะครับตัวนี้เรียกว่าสะดวกมากๆเลยกุญแจเพียงแค่อยู่ในกระเป๋าเราก็สามารถใช้งานตัวนี้ได้แล้วนะครับตัวนี้มาพร้อมกับรองเบ้ามือจับนะครับตัวนี้นะครับเพื่อป้องกันริ้วรอยนะครับเวลาเราล้วงนะครับแหวนเราอาจจะครูดกับตัวรถได้ตัวนี้ก็ช่วยป้องกันได้นะครับจุดต่อมาด้านบนนะครับราวหลังคาตัวนี้เป็นราวหลังคาแบบสีดำล้วนนะครับตัวนี้ทรงสปอร์ตนะครับลูกค้าสามารถเลือกได้เป็นแบบสีดำแบบนี้หรือเป็นแบบสีเงินนะครับแล้วก็คันนี้เราก็มีติดในส่วนของคิ้วกันศาสตร์มาให้ด้วยนะครับทั้ง4จุดด้วยกันนะครับประโยชน์ของคิ้วกันศาสตร์นะครับติดแล้วก็ดูสวยงามนะครับแล้วก็เวลาฝนตกเราสามารถลดกระจกลงมาได้นะครับแต่ในส่วนของการใช้งานนะครับลูกค้าบางท่านบอกว่าเวลาขับรถด้วยความเร็วสูงนะครับอย่างเช่นเกิน100กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะครับหรือ120นะครับสำหรับลูกค้าที่ขับขี่ก็อาจจะมีเสียงลมเข้าภายในตัวรถที่มากขึ้นได้นะครับแต่ XLT นะครับหรือตัว Next Gen ของ Ford ต่างๆเราการเก็บเสียงต่างๆเสียงลมต่างๆนะครับเราทำได้ดีขึ้นกว่าตัวเก่านะครับอันนี้ก็เอาไว้สำหรับลูกค้าที่แบบว่า เวลาขับรถเร็วแล้วก็ไม่อยากให้มีเสียงรบกวนเราก็ไม่ต้องติดคิ้วกันศาสตร์ก็ได้เหมือนกันนะครับจุดต่อมานะครับบันไดด้านข้างของเรานะครับตัวนี้เป็นแบบดีไซน์ใหม่นะครับเป็นแบบสีดำล้วนนะครับหน้าของพื้นผิวสัมผัสของเขานะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบป้องกันการลื่นด้วยนะครับแล้วก็เต็มในส่วนของฝ่าเท้าเวลาเราก้าวขึ้นหรือก้าวลงนะครับ ฝาถังน้ำมันของเรานะครับตัวนี้นะครับเพียงแค่กดคลายล็อกรถจากภายในตัวรถนะครับก็สามารถเติมน้ำมันได้นะครับตัวนี้รองรับนะครับสูงสุดอยู่ที่ B20 นะครับเป็นน้ำมัน ดีเซลนะครับตัวนี้นะครับจุนะครับความจุของเขาอยู่ที่ 80 ลิตรนะครับ ตอนนี้นะครับชนิดน้ำมันเราจะเติมเป็นดีเซล B7 นะครับหรือดีเซลธรรมดาก็สามารถเติมได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับตัวนี้ของเรานะครับมีบันไดที่ด้านข้างกระบะด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเผื่อลูกค้านะครับปีนหยิบของภายในตัวรถนะครับเราก็สามารถปีนตรงนี้ได้เลย ไม่ต้องปีนเหยียบบนล้อแม็กนะครับก็ได้ในเรื่องของความสะดวกสบายนะครับที่มากขึ้นที่ทางฟอร์ดเราใส่ใจให้ลูกค้านะครับด้านท้ายนะครับไฟท้ายของเราตัวนี้เป็นไฟท้ายแบบดีไซน์ใหม่ให้ด้วยนะครับมาพร้อมกับในส่วนของครอบไฟท้ายนะครับก็ทำให้ไฟท้ายของเราดูโดดเด่นขึ้นมานะครับสำหรับในส่วนของกันชนท้ายของเราตัวนี้นะครับกันชนของเราจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับตัวนี้นะครับรุ่น XLT ยังไม่มีในส่วนของเซ็นเซอร์มาให้นะครับยกเว้นว่าลูกค้าเพิ่มแพ็กเกจนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของ ฝาเปิดปิดท้ายของเรานะครับกระบะท้ายของเราตัวนี้จะมีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้นะครับตัวนี้จะเป็นมือเปิดฝาปิดท้ายนะครับแล้วก็โลโก้เดิมๆจากโรงงานแล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นกล้องนะครับเชื่อมต่อกับหน้าจอขนาด 10 นิ้วนะครับเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับก็เป็นอะคริลิก XLT จากโรงงานบอกรุ่นของเรานะครับว่าเป็นรุ่นย่อย XLT นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นการปั๊มนะครับคำว่า Ranger นะครับตัวนี้นะครับ ด้านล่างของเราก็จะมีในส่วนของยางอะไหล่นะครับตัวนี้นะครับที่เข้ามาให้นะครับเนี่ยครับสำหรับบริเวณด้านท้ายของตัวรถนะครับ XLT คันนี้ก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรมากนะครับกระจังหน้าล้อแม็กนะครับแล้วก็ครอบต่างๆเพียงเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในของตัวรถกันนะครับกระบะ4ประตูอย่างที่อันบอกนะครับ XLT ถือเป็นรุ่นที่ขายดีเลยนะครับมาพร้อมกับประโยชน์การใช้งานต่างๆนะครับภายในของตัวรถนะครับตัวนี้ก็เป็นเบาะกำมะหยี่ให้นะครับเป็นเบาะกำมะหยี่อย่างดีเลยนะครับแล้วก็ ข้อดีของเบาะกำมะหยี่นะครับเวลาเราจอดรถตากแดดนะครับตัวเบาะก็อาจจะไม่ร้อนนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านล่างของเรานะครับก็จะมีในส่วนของช่องเก็บของต่างๆนะครับแล้วก็แอร์ของเรานะครับเป็นแอร์แบบแยกซ้ายขวาได้นะครับมีช่องโวลต์ไฟ 12 โวลต์ให้ด้วยนะครับแล้วก็กระจกด้านหลังของเราก็เป็นมีแบบตัวไล่ฝ้าให้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในของตัว ฝั่งผู้ขับขี่และก็ผู้โดยสารตอนหน้ากันนะครับเริ่มจากในส่วนของ เบ้ามือจับนะครับตัวนี้เป็นแบบดีไซน์ใหม่นะครับตัวนี้ก็ทำให้แบบว่าเวลาเราใช้งานนะครับเด็กจะเปิดเล่นก็ยากขึ้นนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็กระจกนะครับก็จะเป็นออโต้ฝั่งผู้ขับขี่นะครับ ผู้ขับขี่สามารถบังคับได้ทุกบานเลยภายในตัวรถนะครับแล้วก็จะเป็นออโต้นะครับเฉพาะคู่หน้านะครับแล้วก็สามารถตัวนี้เราก็มีตัวนี้ครับตัว central lock นะครับคลายล็อกรถนะครับล็อกรถนะครับตัวนี้นะครับเวลาเราเติมน้ำมันนะครับเรากดคลายล็อกรถเพียงเท่านี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของ ปุ่ม Push Start นะครับของเราตัวนี้นะครับก็เป็นระบบ Push Start แล้วนะครับตัวนี้นะครับเพียงแค่เราเหยียบเบรกนะครับก็สามารถใช้นิ้วจิ้มก็สามารถสตาร์ทรถได้แล้วนะครับระบบไฟหน้านะครับตัวนี้ปุ่มปรับ เปิดปิดไฟของเรานะครับ ไฟหน้าของเรานะครับ ตัว A ก็จะเป็นแบบออโต้นะครับ แบบแรกวงกลมก็คือแบบปิดนะครับ ตัวที่ 2 จะเป็นไฟหน้าหรี่นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นไฟหน้าใหญ่นะครับ ตัวนี้ และเราสามารถปรับ ความสูงต่ำของไฟหน้าได้ด้วยนะครับ แอร์ของเรานะครับ ตัวนี้ทิศทางลมเราก็สามารถปรับ เลื่อนซ้ายขวาได้ด้วยนะครับ หน้าจอของเรานะครับตัวนี้นะครับเป็นหน้าจอนะครับเรือนไมล์ขนาด 8 นิ้วนะครับเป็นแบบดิจิตอลด้วยนะครับได้ความคมชัดที่สว่างมากๆ แล้วก็ ใช้งานได้นะครับ ตัวนี้ปรับตั้งค่าต่างๆได้นะครับ หน้าจอกลางของเรานะครับเป็นหน้าจอขนาด 10 นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นะครับตัวนี้แบบไร้สายให้ด้วย แท่นชาร์จของเราก็เป็นแท่นชาร์จแบบไร้สายด้วยนะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับช่อง USB 2 ช่องนะครับเกียร์ของเรานะครับตัวเกียร์ของเราเป็นเกียร์แบบ 6 สปีดด้วยกันนะครับตัวนี้นะครับ เรียกว่าครบครันไปเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับตัวนี้นะครับจะมีช่อง USB นะครับเอาไว้เสียบ USB ได้นะครับตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ในส่วนของไฟหน้าออโต้นะครับและที่ปัดน้ำฝนแบบออโต้นะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจนะครับกระบะ 4 ประตูนะครับ XLT ถือว่าเป็นโจทย์ในทางเลือกนะครับตัวนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับไม่ว่าเป็นเทคโนโลยีที่เราได้กับตัวรถนะครับการขับขี่ที่สะดวกสบายมีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาและก็เกียร์ออโต้นะครับโปรโมชั่นตอนนี้อันมีตั้งแต่โปรโมชั่นดอกเบี้ยต่ำนะครับหรือออกรถนะครับเริ่มต้นอยู่ที่ 19,000 บาทนะครับลูกค้าอยากได้แบบไหน หรือตั้งงบประมาณในการออกรถแบบไหนนะครับทักเข้ามาหาอันได้เลยนะครับคุยง่ายให้คำปรึกษานะครับทุกเรื่องของการออกรถนะครับไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งเรื่องของไฟแนนซ์นะครับและอันมีนะครับบริการนะครับส่งรถให้ถึงที่หน้าบ้านเลยนะครับแล้วก็ไฟแนนซ์อันก็มีเจ้าหน้าที่ไปเก็บเอกสารให้ถึงที่นะครับช่วยคอยอำนวยความสะดวกให้นะครับแล้วก็ที่สำคัญของอันนะครับจองออนไลน์นะครับโอนเงินเข้าบัญชีบริษัทปลอดภัย 100% นะครับและเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ